เอาครับสวัสดีครับผมบุญชิต สมัตถะนะครับ ประธานศูนย์เครือข่ายปราชญ์เกษตรสวนอุษาครับวันนี้ก็สิพา นำชมนะครับด้านท่านนี้ก็เป็นบ่อ ท่านนั้นเป็นบ่อกุ้งนะครับบ่อกุ้งซึ่งตอนนี้เอาแม่กุ้งพ่อกุ้งมาอนุบาลเพราะว่า ถ้าใส่บ่อคอนกรีตมันเวลาฝนตกมันไต่ออกได้ นะครับก็เลยใส่บ่อพลาสติกด้านที่นี่เป็นหอยเชอรี่สีทอง นะครับว่าหอยเชอรี่สีทองมันที่แซ่บ กินแซ่บกว่าปลาหมึกว่าท่าน ครับอันนี้หอยเชอรี่สีทอง อ่า อันนี้ก็จะได้ประมาณเจ็ดแปดเดือนแล้วครับ อ่าเจ็ดแปดเดือนมันก็เริ่มออกไข่แล้ว ครับเขาก็จะเอาไข่ไปไปไปเบาะไว้พุ่นพุ่นเอาไข่ไปเบาะไว้ทั้งพุ่น อ่าประมาณบ่เกินสิบสี่มื้อนะครับแล้วก็จะเอาไปลงอนุบาลไว้ทั้งพุ่นอีก ครับไปเอาต่อ
นี่ที่บ่อบ่หอยเชอรี่
นี่หอยเชอรี่
อืม
หอยเชอรี่สีทองคนละหอย ครับ อ่าเชอรี่สีทองมันที่ นั่นเห็นว่ามันจะเป็นเปลือกเนื้อเหลือง ครับข้างในข้างในก็สีเหลืองเปลือกเหลือง
นี่เหลืองกรอบบ่ครับกรอบบ่
กรอบแซ่บก็แซ่บกว่าปลาหมึกอีกมันอ่อนกว่าปลาหมึก
เอาอย่างไงมันกินบ่คิดเนี่ย
อันนี้ที่เป็นพวกแหนพวกพวกแหนพวกอ่าใบชูรสพวกพวกกินใบกล้วยใบยังก็กินได้สารพัด อ่ากินได้สารพัด
ใบบักกอได้เขามากกว่า
ครับใบมะกอกก็กินใบกล้วยก็กินใบผงชูรสก็กิน อ่าพวกผักพวกยังกินเบิด
เป็นเนื้อเป็นอย่าง
อ่าบักแตงบักยังเขาได้เบิด
หลายดิ
อันอันนี้เดี๋ยวจักเดือนนะครับเนี่ย
อันนี้ผมซื้อมาหกเจ็ดเดือนแล้ว เริ่มเริ่มเริ่มเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ <coughs> ผมซื้อมาหน่วยละสี่สิบบาทตกประมาณหน่วยละสี่สิบบาท
ผสมพันธุ์กันแล้ว
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับซื้อเบิดพันห้า
ไปซื้อใส่มาเนี่ย
แต่ว่า
ผมซื้อจากกาฬสินธุ์กับจากอ่า
น้ำ ไอ้
จาก
น้ำนี่จะบ่ได้ทายดูเนาะครับเนาะ
บ่ค่อยได้ทายน้ำมันน้ำมันกว้าง
พวกนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้ว
ครับพอพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้ว อ่าตัวผู้มันที่เป็นมันที่เป็นมันที่เป็นเบื้องเบื้องฝาหน้ามันเขาบอกว่าเบื้องฝาหน้ามันนี่ อ่ามันสิลงเลึกลักษณะนี้ อ่า
อันนี้คือตัว
อ่าอันนี้คือตัวผู้ถ้าตัวเมียมันที่หนามันที่หนานุนๆเออหนานุนๆ
สวดสวด
เออตัวเมีย
อืม
ครับ
บกไหมบ่เลี้ยงกุ้งบกเนี่ย
<laughs>
โอ้
กุ้งบก <laughs> เอาเห็นพวกไหนที่เขาเลี้ยง
โอ้โอ้กุ้งใหญ่
ตัวใหญ่คักใหญ่แน่เนาะ
บอกกันเนื้ออันเดียวกันเนี่ยนะ
เอา
อาหารสมบูรณ์
ไทยสกลว่า
แค่น้ำยาขนมเส้นดีครับเนี่ย
เฮ็ดน้ำยาขนมแน่ไทยสกลว่าน่ะ อันนี้หยังพ่อน่ะ
ด้านนี้ก็เป็นเพาะเพาะไข่เนาะเพาะเอ่อเพาะเพาะไข่หอยเชอรี่
เนี่ย
อ่าเพาะไข่หอยเชอรี่
มันมันไข่แล้วเฮาเอามาจังไดพ่อที่ว่าเพาะไข่
ครับไข่เอาขึ้นโคกไว้ก่อน คือ
ไข่มันน่ะเหรอ
เอ่อไข่มันเอาขึ้นโคกไว้ประมาณสิบสี่มื้อเขาก็ อ่าหลังจากมันหลังจากมันมันแตกออกจากไข่มันแล้วนะ มันก็จะเป็นเม็ดน้อยๆเนาะเป็นเม็ดน้อยๆแบบนี้เขาก็จะมาลง ใส่ไว้นี่พวกเขาใส่แดงนี่มันก็เริ่มเป็นไข่น้อยแบบนี้
โอ้โหอันนี้เราเอามาอนุบาลพ่อ
ครับประมาณประมาณประมาณสองเดือนมันก็จะเริ่มเข้าตกประมาณนี้เกือบเกือบเท่านิ้วก้อยนี่
แม่น
มันบ่บ่ไตออก
บอนอนุบาลไข่
เนี่ยอันนี้บ่ไตครับ
อืม
อืมอันนี้อันนี้อนุบาล
นึกว่าที่ไต
ช่วงนี้ผมก็บ่ค่อยได้อันนั้นมันก็จะมีไข่อยู่ในพุ่นบ่แน่ใจว่าไข่มัน น่าจะหลายอยู่
ไข่ที่มันเป็นแผงแล้วเราเอามาเลยติพ่อ
นั่นแหละเขาก็เขาก็ไปเก็บจากตะฟัง
เรา เราไปแซะออกมาจากตะฟังที่มันเกาะ
ที่มันเกาะ เอ่อเกาะจะฟังเอามาไว้โคกประมาณ อ่า เจ็ดถึงสิบสี่มื้อเจ็ดถึงสี่มื้อมันก็ที่แก่เต็มที่แล้วมันก็ที่อ่าเป็นหน่วยอันนั้นออกเป็นหน่วยน้อยแบบนี้ออกเขาก็บ่ลงใส่นี่นี่ไว้
อ๋อ
หลังจากสองเดือนเขาก็แยกไปแยกไปเป็นรุ่นเป็นรุ่นไป ครับนี่ก็เลี้ยงไก่ เอ่อไก่ไข่ไว้สิบตัวก็ได้มื้อละอ่าเจ็ดแปดไข่ ครับอันนี้ไก่ไข่
เรื่องมันแหละครับ
เอ่อผมใส่หัวอาหารกับหำผสมกัน เพราะว่ามันก็จะประหยัดไปอีกหน่อยนึง อ่า ครับ
อืม
ถ้าเลี้ยงแต่หัวอาหารมันมันหัวอาหารมันแพง
มันสิ
ถ้าเลี้ยงหัวอาหารซื้อนี่ เกือบบ่คุ้มอ่ะ อันนี้ก็อันนี้เป็นพวกปลาข้อกับเอ่อกับหอยเชอรี่ธรรมดาหอยเชอรี่ดำเฮาธรรมดา เนี่ยมันล่ม เนี่ยเลี้ยงอันนี้เลี้ยงปลาคอ อันนี้เอาลูกปลาคอมาอนุบาลไว้ ฝึกให้มันกินอาหารก่อน ถ้าเขาเอามาถ้าเอาถ้าเขาเอามาเลี้ยงเลยนี่ถ้าบ่ฝึกมันกินอาหารนี่มัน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 บ่บ่บ่กิน
เอาอา เอาอาหารอิหยังถิ่มใส่ให้มันกิน
อันนี้เอาอาหารฝุ่น
นี่ลูกลูกปลาคอธรรมชาติ
ถ้ามันเป็นเม็ดเดะเม็ดมันจะตายมันสิกินบ่หึ
ครับ คอธรรมชาติ บ่ได้มันใหญ่เม็ดใหญ่ อ่า
บ่มันเปียแล้วมันบ่แหบ
กินเลยกินแล้วไม่มีโอกาสนอกตายพร้อมเม็ดใหญ่น่ะ
บ่มันนั่นไข่แล้วพุ่นแล้วมันก็สิแหบได้นะคิดว่าเดะน่ะ
เออ
มันสิแหบกินบ่ซั่นเดะ
แหบเพื่อกัน แต่ว่า บางตัวมันคาบเลยนะคาบเราไปอัดไอ้นั่นก็เฮ็ดให้มันตายได้ ต้องบดให้มันละเอียดก่อนบดบดบ่ซั่นเขาก็แช่น้ำก่อน
ผมเอาใส่โอ่งปากกว้างไว้หั่นเอาตังมาใส่อะ
เออ โอ้คันแดงรอดยาก
จักสิรอดบ่รอดนี่เบิ่ง
เออแดงรอดยากต้องให้ต้องให้มันใหญ่ให้กันก่อน
มัน
ครับ
ยุ่มๆขึ้นขึ้นตักง่ายแต่เด้บ่เนี่ย มันว่าบาดเขียวก็บ่ได้ดอก
ผมมีสวิงไงเนาะผมมีสวิงไงทองเสียผมคอยสอนนั่นเอา
นี่นี่เกือบแล้วเนี่ย
ครับต้องเอาใหญ่เติบท่านแดงๆนะบ่รอด
ถึงว่าของผมแดงๆอยู่ล่ะ
เออ
ลำเขียวสิ
เออต้องเคลือบหลังเขียวเพื่อหลังที่แตก อันนี้เป็นบ่องมองเพาะพันธุ์ปลาเข็ง พันธุ์ปลาหมอ ครับก็จะใส่ใส่ตัวนี้เนาะ ใส่ผ่าตัวนี้อัดเข้าไปข้างในเอาเอาออกซิเจนลงใส่ เราเอาเข่งเอาเข่งตัวนี้ใส่ฉีดฮอร์โมนใส่ปลาหมอลงใส่นี่คืนหนึ่ง มันก็จะผสมพันธุ์กัน อ่าตื่นยามมาเช้าอ่าเขาก็เอาพ่อแม่มันออก เอออีกสี่มือมันก็จะอีกอีกมือนึงมันก็จะแตกเป็นตัวน้อย เอาไว้เอาไว้ได้นี่สี่มือแล้วก็ไปลงอนุบาลได้บ่ไง
อันนี้หมูใหญ่แล้วมีบ่นะครับ
ที่ปูกินหัวอาหารปลาดุกน้อย พวกแหนพวกหยังมันก็กินพวกผักทั่วไปมันก็กินเบิดละ อันนี้พันธุ์กำแพงอันนี้กับพันธุ์กำแพงพันธุ์พันธุ์พระเทพแล้วก็พันธุ์บ้าน สามพันธุ์อยู่ในนี่
ใจเสาะหลาย
พันธุ์พระเทพมัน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 บ่ทนคือปูอันนี้ปูนาเขาน่ะเนี่ยถ้าตัวเหลืองๆนี่ปูนา
แม่นค่ะใจเสาะตัวใหญ่ก็จริงอยู่แต่ว่าใจเสาะ
เออถ้าสีสีม่วงนี่เป็นพันธุ์พระเทพ เนาะบ่พออึง
พอเห็นหมุนอยู่ในป่านี่นี่เป็นบันทึก
ครับปล่อยลงปลาอันนี้ผมจะเอาไปอนุบาลพุ่นอนุบาลอ่าได้ได้เดือนนึงผมจะเอาไปลงใส่ในนี่ อ่าอยู่ในนี่ประมาณมีประมาณเกือบร้อยตัว
นี่เดี๋ยวครับ
ครับมันน่าที่นั่นอยู่มันรีอยู่นี่นี่ละ
นี่นะ
ว่าที่เลือกๆพุ่นละ ไม่ได้ทำใส่ดู ช่วงแรก เขาจับพอจับแม่มันจับพอเอาแม่มันมามาผสมพันธุ์กัน ถ้าบ่อธรรมดาสิมันออกเบิดเลยน่ะต้องเอาอิฐมามาบล็อกไว้แบบนี้บ่ให้มันไตออก เขาก็ขังไว้ <coughs> ตื่นยามเช้ามันก็ไข่ออก ก็คือยังนั่นพอทั่วไปล่ะ ที่เขาจับน้ำน้ำห่วยน้ำอย่างมา อ่าหลังจาก ได้มือนึงมันก็จะออกเป็นตัวหวก อ่าตัวหวก ได้สามมือเขาก็ต้องให้อาหารมัน หลังจากสามมือเขาก็ เอาไข่เอาไข่กับหัวอาหารปลาดุกแช่น้ำ แล้วเขาก็มาบี้มาบดให้มันละเอียดแบบนี้ เนี่ยบดให้ละเอียด แล้วก็ลงใส่ให้มันอยู่ประมาณยี่สิบมือ อ่ายี่สิบมือมันก็จะออกขา เนี่ยเริ่มออกขาเริ่มเริ่มขุนโคกแล้ว ขุนโคกผมก็จะเอามุ้งไปดักไว้นะ อันก่อนมาเฮ็ดสองบ่อหันผมเอามา ป้าออกมือละเป็นแบบสองพันสามพันตัวแบบขึ้นโคกเนาะเป็นดาสออนไลน์ แตกสวดสวด อ่าอันนี้ได้อันนี้ปีที่หกมันเริ่มออกดอกปีกายนี่ ออกดอกแล้ว
เรียนบ่เนี่ย
แต่ว่าปลูกทุเรียนบ่แนะนำให้ปลูกในปลูกป้ากล้วยเด้ออย่าเอากล้วยเป็นพี่เลี้ยง มันบ่แตกงานนี่เห็นบ่ งานที่บ่บาดออกนั่นเห็นบ่ ผมตัดเอาพ่อเอากล้วยออกผมไปตัดยอดมันมันเริ่มแตกงาออก มันที่เลี้ยวขึ้นไปน้ำ เอ่อน้ำต้นกล้วยน้ำแสงเลย
น้ำมูบุญว่ามูลพัดถึง
เออ ผมตัดยอดอันนี้ก็ตัดยอดเทนึงแล้วนะตัดยอดให้ให้อันงามันแตกออก อ่าอันนี้เพาะอย่างนะ แบบควบแน่นมันสิบ่เหี่ยว ต้นไม้ทั่วไปสองมือเนี่ยมันสิเหี่ยวทันทีเลย อันนี้เพาะอ่า เพาะแบบควบแน่น เนี่ยเขาตัดใบออกเนาะ ตัดใบออกนะเห็นบ่ยังสดอยู่คือเก่าน่ะอันนี้ได้สามสี่มือเรายังยังสดอยู่คือเก่าอยู่ มันสิบ่เหี่ยว อันนี้อันนี้อย่างนะถอนเนี่ยนะ
อ๋อ
ถอนจากถอนจากแปลงมาลงถุง ถ้าธรรมดาซื้อนี่มื้อที่สองนี่เริ่มเหี่ยวเริ่มนั่นไปแล้วเหี่ยวใบร่วงไปอันนี้ เขาใส่หลักความเนี่ยนี่มันมันใบมันซุ่มอยู่ตลอดเลย อันนี้หด ลงเชื้อเห็ดเห็ดไอ้ละโงกไปแล้ว ได้เห็นมาจากภูพานแต่หากบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นขี้กากเห็ดถ้าขี้กากเห็ดมันสิออกดีกว่านี้ อันนี้อันนี้จากเห็ดเอ่อจากจากฟางเห็นบ่อันนี้เริ่มเป็นเม็ดแล้ว อันนี้นี่ดอกใหญ่แล้วนั่นดอก ดอกเริ่มเห็นดอกแล้ว ปุ่นดอกเต็มแล้ว
เห็ดฟาง
ได้มาก้อนเดียวมื้อนั้นน่ะที่ขุนไอ้ไอ้ขุนคอยเจ้าที่น่ะ ก็เลยเอามาเฮ็ดนี่ ออกดอกแล้ว อ่าเฮ็ดวันอาทิตย์เนาะ
จะใส่ขี้งัวนำบ่น่ะ
ได้ใส่ครับ อ่ามีขี้งัวกับนี่ล่ะมีขี้งัวกับเฟียง
หำเด้ หำบ่ได้ใส่แม่นบ่
หะหำบ่ได้ใส่
อืม
ใส่แต่ขี้งัว
อืม
โอ้ออกลายตัวต้น
งัวหลาย เป็นหลายพันตัวแล้ว
มันคือมาแหย่อยู่แต่น้ำหนุ่ยแต่เนี่ย
เป็นพัน อืม
มันกินแต่
มัน มันออกมาหาแดดมันออกมาหาแดด
มันกินแต่หญ้าคืออะไรติ
ถือแดดด้วยเนี่ย
ครับ
เพียมันไตออกเพีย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 
หญ้า
มันเลี้ยง
อืม
ออกได้อ่ะ
คือกิริเด้อน่ะ
อืมอันนี้แสดงว่าเปิด เปิดแล้วมันออก
มันสิมีมันสิมีปองออก
เออ
โอ้เนี่ยมันมันสอดอะไรตัวนี้ไหม
ออกไปแพ้
ตัวน้อยเนาะ
เนี่ย
อ่า
ตัวน้อยสอดออกเนาะ
อันนี้จากมือครับ
ออกไปแพ้ ออกไปแพ้ยุงเนี่ยต้นไม้
เอออันนี้ได้อาทิตย์กว่า
ดับแนวอีกเนี่ย
กิน
ประมาณสิบมื้อสิบมื้อสิบเอ็ดมื้อนี่
เออ
ออกมันออกเรื่อยติหนึ่ง
ต้นข้าวโพดเที่ยวนี่เกลี้ยงตับแล้ว
ครับมันออกเรื่อยๆ อ่า
มันได้ไปอ่ะ
แม่นอยู่ผู้ใดมีข้าวโพดมีต้นข้าวโพดมีหยังอ่ะเอามาเลี้ยงนี่ได้
คือยังวันเถอะ
ครับมันที่กินกินพวกนี้นี่เห็นว่ามื้อเช้าเอามาให้มื้อเช้านะ อันนั้นสองสามมื้อเบิดแล้วนะ กินเก่งกันเนี่ยนะ
เออ หญ้าหวานติ
ครับยาหวาน